สวัสดีค่ะ มาพบกับอั๋น NIG Premium Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อั๋นจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Benz C สองสองศูนย์ D ที่เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณลูกค้า และก็ยังมีรับประกันเครื่องเกียร์มาให้ถึง สอง ปีด้วยกัน เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นจากไฟตากันเลยนะคะ ไฟตาตัวนี้จะเป็นไฟตา แอล อี ดี Full Time เป็นตัวไฟตา High Performance แล้วนะคะคันนี้เป็นไฟตาแบบใหม่ดีไซน์ใหม่แล้วสำหรับ Benz C-Class นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมคู่โลโก้ใหญ่ ตาเบนซ์เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวดาวจมแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ข้างล่างก็มี park sensor มาให้ทั้งรอบคันเลยค่ะ คันนี้นะคะ มาส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยค่ะ ห้าก้านคู่พร้อมตาโลโก้เบนซ์ตัวนี้จะมาพร้อมกับยาง สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สวยงามค่ะ แล้วก็ยังมีโครเมียมติดขอบกระจกอย่างสวยงามเลยนะคะคันนี้ และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว C-Class รุ่นใหม่ แล้วก็จะมีหน้าตากุญแจแบบใหม่แล้วนะคะ เชิญชมมาเรื่อยๆเลยนะคะ ชมมาด้านข้าง ด้านหลัง ล้อแม็กก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด เหมือนเดิม แต่ไซส์ยางจะไม่เหมือนกัน เพราะศูนย์เบนซ์เขาออกแบบมาเพื่อการใช้งานของรถโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นล้อข้างหลังก็จะเป็น สองสี่ห้า สี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ตัว C สวยงามเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ได้ชุดแต่งมาคล้ายๆกับ เอ เอ็ม จี เลยค่ะ เป็นเหมือนท่อคู่สปอร์ต ข้างล่างสวยงามเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตัวโลโก้บ่งบอกของสัญลักษณ์ C Class นะคะ C สองสองศูนย์ D ค่ะ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วค่ะ เราสามารถกดแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระข้างในกว้างขวางแล้วก็รถรุ่นนี้ถึงจะเป็นซีดานก็ตาม แต่ว่าสามารถพับเบาะเก็บได้นะคะ โดยที่เรากดปุ่มตรงนี้ แล้วก็พับเบาะข้างใน เพื่อให้ห้องผู้โดยสารเผื่อเราเก็บของที่ยาวขึ้น ก็สามารถใส่ของได้นะคะ ข้างตรงนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระค่ะ มีที่เก็บของมีตะกร้าให้ปกติค่ะ โอเค ก็สวยงาม ก็ฝาท้ายไฟฟ้าก็ทำงานได้ปกตินะคะ สามารถ กันสิ่งของที่วางของไว้ แต่ว่าเรา เกะกะหรือว่าอะไรก็กันก่อนที่จะปิดลงได้ค่ะ โอเค ตาโลโก้ก็สวยนะคะ โครเมียมสีเงิน มาพร้อมเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ มาทางด้านข้างกันด้านข้างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มีล้อแม็ก มีสไตล์ของ เบนซ์มาโดยโดยเฉพาะแล้วก็ ห้องผู้โดยสารข้างใน ไฟ ambient light สวยมากเลยนะคะ สามารถเปลี่ยน ambient light ได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกัน ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีม่านบังแดดมาให้ด้วย ค่ะ ใส่ม่านบังแดด สวยงาม อุปกรณ์ของศูนย์เบนซ์นี่ค่อนข้างคงทนนะ ใช้งานรุนแรงก็ใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ เรามาลองนั่งห้องผู้โดยสารดูนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะ headroom ก็สูง headroom ก็สูงอยู่ ค่ะ มีไฟมีที่จับมือมาให้ ไฟอ่านหนังสือข้างใครข้างมันนะคะ เราสามารถเปิดได้ปิดได้ ตาม แต่ละที่ของแต่ละผู้โดยสารได้เลยนะคะ มากับแอร์ข้างหลัง มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ เบาะภายในก็สวยหนังก็นิ่มดีค่ะ หนังอาร์ติคอนก็ถือว่าใช้ได้สำหรับศูนย์เบนซ์เลยค่ะ ไฟ ambient light ก็สวยงาม ปรับสีได้ หกสิบสี่ สี ดานจะพาไปดูของส่วนห้องผู้โดยสารด้านหน้ามาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับเบาะ ขึ้นลงเลื่อนถอยหลังตรงนี้ได้เลยค่ะ เอนนะคะ แล้วก็ปรับ หัวไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มาที่เกียร์ จะเป็นเกียร์ที่คอแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เก้า speed ค่ะ ตัวนี้จะเป็น จี เก้า แล้วนะคะ จะเป็นเกียร์เก้า speed สามารถ เล่นเกียร์ธรรมดาหรือว่ามีเกียร์ Paddle Shift ให้เราเล่นได้ด้วยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุม เครื่องเสียงรับสายโทรสายโทรออก ฝั่งนี้ก็จะมีพวก Cruise Control ระบบต่างๆที่เราสามารถเข้าเช็ค ระบบที่ ของหน้าจอ ตัวรถได้ สามารถ touch screen ได้นะคะ เข้าเช็คระบบ service ต่างๆได้เลยที่หน้าจอ ค่ะ โอเค มาส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ หน้าจอ สิบ นิ้ว เป็นแบบใหม่ของศูนย์เบนซ์เลยนะคะ หน้าจอ สิบ นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ช่องแอร์ที่ออกแบบมาสวยงามนะคะ ลงถัดลงมาก็จะเป็นระบบต่างๆ ที่สามารถควบคุมเกี่ยวกับแอร์ ระบบการใช้งานของตัวรถค่ะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น ส่วนสำคัญของ C-Class ที่ทุกวันนี้เขาทำขึ้นมาก็คือมีนาฬิกา ที่สวยงามค่ะ แล้วก็ ยังมี ส่วนของคอนโซลกลางที่เป็นลายไม้สวยงามมากเลยนะคะ รุ่นนี้ ค่ะ ถัดลงมาเป็นส่วนของที่เก็บ แก้วน้ำค่ะ มีที่จุดบุหรี่มาให้นะคะ มีที่จุดบุหรี่มาให้ มีแก้วน้ำแล้วก็สามารถ วางแก้วน้ำได้ชาร์จ ถ่านมือถือได้ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ชาร์จ <laughs> ถ่าน ไอกุญแจรีโมทได้นะคะ มาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไอคอน แล้วก็ touchpad สามารถ ใช้มือสไลด์เลื่อนตรงนี้ หรือถ้าเราไม่ถนัดก็ใช้หมุนตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นเมนูต่างๆที่เราสามารถปรับการใช้งานเช็ค status ของรถ แล้วก็ดูในการใช้งานปรับ การใช้งานของโหมดต่างๆได้ โหมดสปอร์ต โหมด Independent Sport Plus Comfort Eco ได้เลยนะคะตัวนี้ สามารถปรับ ระบบ ไฟระบบต่างๆของตัวรถ ได้เหมือนกันค่ะ ปุ่มนี้ แล้วปุ่มนี้ก็ยังมีตัวระบบถอยจอด อัตโนมัติ ซึ่งอัดลองใช้มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใช้ได้ดีมาก เรากดปุ่มแล้วก็ทำตามหน้าจอที่เขาบอก เพราะว่าตอนนี้เบนซ์ให้ระบบฟังก์ชันมาเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว ค่ะ ให้ระบบฟังก์ชันมาเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ง่าย ระบบบลูทูธระบบ อ่า Android หรือว่า iPhone ก็สามารถเชื่อมต่อ CarPlay ได้เลยนะคะ แล้วเถิดลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Start Stop หรือว่าปุ่มอ่า Eco เวลาเราใช้งาน ถ้าเราไม่อยากใช้งานเราก็แค่ปิดมันไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเสียง โทนเสียงของระบบวิทยุ เปิดปิดหน้าจอ ค่ะ และก็ยังมีม่านไฟฟ้าข้างหลังให้ด้วย ค่ะ ม่านไฟฟ้าข้างหลังให้ด้วยสวยงาม ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นช่องเก็บของค่ะ มี ยู เอส บี มาให้พร้อมกับ เอส ดี card ถ้าเผื่อเราอยากใช้ Navigator นะคะ ที่สั่งจองมาจากศูนย์เบนซ์เพื่อมาใส่ เอส ดี card ตรงนี้ได้เลยค่ะ ข้างหลัง เปิดปิดได้ เราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าค่ะว่าเครื่องยนต์จะแรงแค่ไหน แรงม้าให้มาแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าด้วยกัน สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรเลยนะคะ ที่ศูนย์เบนซ์เคลมไว้นะคะ การใช้งานคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ เราดูส่วนของเครื่องบนได้เลย เครื่องยนต์ได้เลยค่ะ โอเค วันนี้อั๋นก็พาเจ้าตัวนี้เลยนะคะ มาให้ดูสำหรับเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดี คันนี้ เป็นตัวท็อปยอดนิยมสำหรับตอนนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าตัว C ส่วนใหญ่มีแต่ Plug-in Hybrid แล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนใช้ในเมืองหรือนอกเมืองสามารถใช้งานได้เลยนะคะ และวันนี้อั๋นยังมีโปรโมชั่นมาให้กับลูกค้าที่มาจาก YouTube หรือว่าเพจอั๋น NIG Premium Car นะคะ กดไลค์กดแชร์ สามารถรับ warranty เครื่องเกียร์ให้ไปเลยค่ะ สอง ปีนะคะ วันนี้อั๋นจบการรีวิวแค่นี้ สวัสดีค่ะ